ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่เทศบาลตำบลขามใหญ่ กว่า 200 ปีที่ก่อตั้งมาพร้อมกับเมืองอุบลราชธานี ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2538 และจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลขามใหญ่ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2550 เทศบาลตำบลขามใหญ่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 58 ตารางกิโลเมตร 26 หมู่บ้าน 2 เขตการเลือกตั้ง เทศบาลตำบลขามใหญ่เป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท ประชาชนประกอบอาชีพรับจ้าง ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจ ค้าขาย และเกษตรกรรม ส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ การบริการประปา ระบบไฟฟ้าขยายทั่วถึงทั้งตำบล มีความสะดวกทางด้านการคมนาคม และเป็นสถานที่ตั้งของสถานศึกษา ทั้งในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ระดับอุดมศึกษา และโรงเรียนลักษณะพิเศษ โดยเทศบาลตำบลขามใหญ่ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน 6 แห่ง โรงเรียนอนุบาลบ้านหนองว่า 1 แห่ง และโรงเรียนเทศบาลขามใหญ่บ้านหนองไผ่จำนวน 1 แห่ง มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 3 แห่ง คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้ามพร้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขามใหญ่ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวดูน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานราชการที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลขามใหญ่หลายแห่ง อาทิ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานี สวนพฤกษศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือดงฟ้าห่วนเป็นต้น แม้ว่าปัจจุบันกระแสโลกและสภาพสังคมจะเปลี่ยนแปลงไป แต่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนควบคู่กับการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ยังเป็นหัวใจสำคัญของการทำงาน ขณะเดียวกันเทศบาลตำบลขามใหญ่ ยังมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้เจริญก้าวหน้า เพื่อส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ผ่านการพัฒนาสังคมในหลายมิติ เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เน้นให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณะต่างๆ และบริการด้านต่างๆ ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว และทั่วถึง การพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมศักยภาพและขีดความสามารถในการเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรอินทรีย์ และการแปรรูปสินค้าทางการเกษตร และเพิ่มทักษะอาชีพของประชาชนในพื้นที่ และสร้างความตระหนักแก่ผู้ประกอบการและผู้บริโภค การพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และส่งเสริมการศึกษา สุขภาพ อนามัย สวัสดิการชุมชน ด้านกีฬาและนันทนาการ การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการจัดการทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการ และรณรงค์กำจัดขยะมูลฝอย การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน และองค์กรทุกภาคส่วนในการพัฒนาการเมืองและสังคม นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มศักยภาพของบุคลากร และองค์กรให้มีขีดความสามารถในการพัฒนาระบบการบริการประชาชนตามมาตรฐานสากล บนวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ว่า โครงสร้างพื้นฐานดี การศึกษาเด่น เน้นสร้างชุมชนเมืองน่าอยู่ มุ่งสู่สังคมสวัสดิการ